สวัสดีค่ะ พามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บริเวณ น้องช้างนะคะ ผูกอยู่ช่วงกลางคืนนะคะ โอ้เบอร์ดี้ อ่ะถูเนื้อถูตัวโดนน้ำแล้ว เอ้ย นี่ค่ะน้องๆช้างจะผูกอยู่บริเวณนี้นะคะ เป็น มะม่วงต้นเดียวเนาะก็ สามารถให้ร่มน้องๆช้างอยู่ได้3เชือก4เชือกเลยนะคะ นี่คุณแม่ลิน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 เอ้ยลินลิน บริเวณนี้เลยจ้าอันนี้ที่ผูกลินลินตรงนี้นะคะ ตรงนู้นที่ผูกเบอร์ดี้นะคะ ฝั่งนู้นก็โดโด้นะคะฝั่งสุดท้ายสุดๆเลยก็คุณยายอุดร นี่นะคะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะเด็กๆอยู่ตรงนี้น้องครีมจะอยู่ที่บ้านนะคะ มาดูเบอร์ดี้อาบน้ำดีกว่า สนั่นหวั่นไหวเลยนะเบอร์ดี้นะถ้าได้อาบน้ำ ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแอบไปแล้วไปแล้วรถถังไปแล้ว สาวฮิปโปไปแล้วนะคะ
มามามา
หิวอ่ะบอดี้บอกหนูอยากกิน ดูลินลินดีกว่า
มา
นี่ เยอะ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  โอ้ยนี่แหละเรียกว่าคนอ้วนกินไปอาบน้ำไปนะคะ เป็นวิถีชีวิตของคนอ้วนเลยประมาณนี้นะท่านค่ะเอาถู เอาถูถูถู อ่ะกินไปถูไป เอาถู เอ้ยไม่เอ้ยไม่ เออ โอ้ยหลบน้ำหลบน้ำไม่อยากอาบน้ำหลบอยู่หลังต้นมะม่วงแล้ว ถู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  ถูขี้ไคล ยอด ฟินอะ ขี้ไคล ขี้ไคลเยอะ สบายจังเลยอ่ะ สบายจังเลย ได้ถูตัวแล้วสบายสบาย ฟิว เอ้ย โอ้ โอ้ ถ้าลื่นล้มมานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แผ่นดินไหว ก็สู้เบอร์ดี้ล้มไม่ได้นะคะ เอ้ย สะอาดไหมทีนี้ เต็มที่เลย เอ้ย ลินลินบอก อ่ะพ่อ ลินลินก็อยากอาบน้ำแล้วนะ อยากอาบน้ำแล้วเหมือนกัน พ่อแอดเอ้ย อยากอาบน้ำแล้วเหมือนกัน พ่อแอดเอ้ย
โอ้ย อันนี้วะ
เออ ดูฮิปโปกัน ดูฮิปโปเล่นน้ำ ดูทำ ถ้าถูกขี้ใครยาย ยาย จื้อ จะสะอาดไหมวันนี้ จะสะอาดไหมวันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูหนุ่มหล่อของเรานะคะ สีดอโดโดนะคะ ก็อยู่จุดนี้นะคะท่านคะ ตรงนู้นนะคะ ก็คุณยายอุดรนะคะ อยู่จุดนู้นเลย นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ ที่ผูกน้องๆช้างทั้งห้าเชือกนะคะ ก็ร่มรื่นดีเนาะ แต่เผอิญ แต่ก็ยังอยู่ในป่านะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่มาดูความเป็นอยู่ของน้องๆช้างนะคะ ขอปิดท้ายคลิปนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะท่านค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย